กรณีที่ลูกค้าถามมาว่าทำไมไม่ใส่เป็นสลิงเป็นสายโยกเลยนะครับก็เพราะว่าถ้าเราใส่ไปไว้ด้านในนะครับเราก็จะต้องทำเป็นฝาปิดเปิดหรือว่าผ่าได้นะครับเกียร์ก็ต้องผ่าเกียร์ได้นะครับโดยการเปิดได้แต่อย่างเนี้ยเราทำแบบปิดหมดนะครับสภาพคือปิดหมดเลยนะครับปิด ปิด เชื่อมปิดนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องมั่นใจว่าด้านในไม่เสียนะครับถ้าเราใส่สลิงใส่สลักใส่อะไรไว้ด้านในนะครับแล้วดึงออกมานะครับโอกาสที่สายสลิงอาจจะขาดจะจะเสียนะครับมีมากนะครับก็เราก็เลยเอาไว้ด้านนอกนะครับเราเอาคัน คันโยกมาไว้ด้านนอกเลยนะครับส่งส่ง ส่งการโยกไปไว้ด้านในเนี่ยส่งผ่านเพลาตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ไว้ด้านนอกสปริงก็ไว้ด้านนอกสลิงเราก็มาดึงด้านนอกนะครับก็จะปลอดภัยกว่ากันนะครับ ตรงนี้เราก็เลย เอามาให้ดูนะนะครับว่าทำไมเราไม่ทำเป็น สายสลิงอยู่ด้านในนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาตัวชุดนี้ไว้ด้านในนะครับมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ สปริงโอกาสที่จะหัก โอกาสที่สลิงจะขาดนะครับหรือว่าเม็ดสลิงหรือตัวย้ำอาจจะหลุดอยู่ด้านในนะครับจะทำให้เกียร์พังได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอามาไว้ด้านนอกนะครับตัวด้านในจะไม่พังไม่เสีย นะครับ